นะครับจะทำการ Reset ECU Reset ECU รถยนต์ ฮอนด้าซีวิค FB นะครับ Reset รอบเดินเบานะครับ ตั้งรอบเดินเบานะครับ ก็ปลดขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ ก็บิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ แล้วก็เปิดไฟหน้าทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ เพื่อให้ไฟเลี้ยงลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ หมดนะครับ รอ 5 นาทีก่อนนะครับ พอครบ 5 นาทีแล้วนะครับ ก็บิดสวิตช์ปิดนะครับ ปิดไฟหน้าแล้วก็ไปใส่ขั้วแบตนะครับ ใส่ขั้วแบต บิดสวิตช์ที่ตำแหน่ง on นะครับ เหยียบคันเร่งสุด 2 ครั้งนะครับ เหยียบเบรก 2 ครั้งนะครับ ก็สวิตช์ปิดนะครับ ก็สตาร์ทเครื่องนะครับ เร่งเครื่องไปที่ 2,000 รอบนะครับ เร่งเครื่องไปที่ 2,000 รอบนะครับ รอจนพัดลมหม้อน้ำทำงานครบ 2 รอบนะครับ รอให้พัดลมหม้อน้ำทำงาน 2 รอบก่อนนะครับ ค่อยดับเครื่องนะครับ ครับตอนแรกผม ที่ต้องตั้งรอบเดินเบาใหม่นะครับ เพราะว่า ของผมท่อแวคคัมนะครับ หลุดนะครับ ทีนี้ผมก็ ตอนแรกเอาไปจูนนะครับ คิดว่า ท่อแวคคัมไม่ได้เจาะนะครับ ทีนี้มาดูแล้วท่อเอาไปจูนแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ จูนเรียบร้อยจูนโดยที่ไม่ได้ใส่ท่อแวคคัมนะครับ ท่อแวคคัมสุญญากาศนะครับ ท่อแวคคัมทีนี้ ผมก็มาใส่ท่อแวคคัมแล้วอยู่ๆ รอบเดินเบาของแก๊สนะครับ ปรากฏว่ามันดับนะครับ ก็เลยต้องตั้งรอบเดินเบาใหม่นะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาไป จูนแก๊สใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวรอพัดลมหม้อน้ำทำงานครบ2รอบดับเครื่องนะครับ พัดลมหม้อน้ำทำงานครบ2รอบแล้วดับเครื่องนะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งมันก็ไม่ได้ดับนะครับ แสดงว่า รีเซ็ตวิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นแก๊สอยู่นะครับ รอนานอยู่เหมือนกันนะครับ กว่าพัดลมจะทำงาน โอเคพอพัดลมทำงานครบ2รอบแล้วนะครับ ดับเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ ทีนี้ให้ เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ R เหยียบเบรกนะครับ ค้างไว้แล้วก็ใส่เกียร์ R เกียร์ D นะครับ D3 D2 ใส่ให้ครบทุกเกียร์นะครับ ครับนะครับ แล้วก็ พอสักพักหนึ่งก็ดับเครื่องนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่อีกครั้งนะครับ ทีนี้ก็ เปิดแอร์นะครับ ให้เปิดแอร์ เปิดแอร์เกียร์ต่ำสุดเลยนะครับ เย็นสุดเลย เข้าเกียร์ R เหยียบเบรกนะครับ ปกติรอบเครื่องก็จะอยู่ประมาณ 8,000 รอบถึง 7,000 รอบถึง 9 ถึง 8,000 รอบนะครับ ก็รอบเครื่องปกติดีนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการ รีเซ็ต ECU ตั้งรอบเดินเบานะครับ แก้ปัญหา ได้นะครับ ตอนแรก คิดว่าจะได้ไปร้านจูนแก๊สอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าใช้วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตั้งรอบเดินเบา เรียนรู้รอบเดินเบาด้วยตนเองนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ